ยัง <coughs> สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็กี่โมงแล้วนี่เกือบ5 โมงแล้วนะครับนะครับวันนี้ช่างแกะมาเจอกันตอนเย็นๆนะครับนะ วันนี้ก็ เอาเนี้ยมาครับเอาเนี้ยมาขายนะครับนะ ไม่ใช่ว่าขายเอามาให้บูชานะครับ ก็เป็นเนี่ยครับ เป็นไอ้พระขรรค์สลีกัญชัยนะครับพระขรรค์สลีกัญชัยชุดสุดท้ายของช่างแกะนะครับนะ มีอยู่1 2 3 4 5 6 7มีอยู่8เล่มนะครับมี8เล่ม มีขนาด10นิ้วกับ8นิ้วนะครับนะ ก็เป็น ทำไว้นานแล้วครับนะเอามาขายหลายเวอร์ชั่นแล้วครับทีนี้ก็ เหลืออยู่ ชุดสุดท้ายนะครับนะไม่มีวัตถุดิบแล้วนะครับนะ ก็เลยจะเอามาแบ่งให้ FC ช่างแกะที่สนใจในไอ้เครื่องรางของขลังนะครับนะศาสตราวุธนะครับนะ ที่มีอานุภาพนะครับใช้เป็น ใช้เสริมบารมีนะครับนะ กันเพศภัยสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีไม่งามพูดผีปีศาจหรือว่า ภัยที่ว่าเรามองด้วยตาไม่เห็นนะครับนะ ไอ้ <coughs> พระขรรค์สลีกัญชัยเนี่ยครับอันนี้ทำมาจาก เหล็กอันนี้นะครับเหล็กไอเขาเรียกว่าเหล็กเครื่องหลังคาโบสถ์วิหารเก่านะครับนะ ก็คล้ายๆว่าตะปูสังขวานอนไงครับนะ ทีนี้ว่ามันเป็นตะปูเล่มเล็กนะครับเป็นเหล็กเล็กนะครับ เหล็ก ผสม ไอ้เหล็กไอ้เนี่ยเขาที่รื้อลงมานะเมื่อก่อนผมรับเหมาก่อสร้างเนาะ ครับไปรื้อไอ้พวกหลังคาพวกโบสถ์วิหารเก่าๆนะที่เป็นโครงไม้ที่มันผุพังครับรื้อลงมาแล้วก็ เหล็กมันมีหลายชนิดนะครับนะก็เอามารวบรวมแล้วก็มาหลอมถ้าเป็นตะปูสังขวานอนเล่มใหญ่ๆเนี่ยผมก็เอามาตีมีดตีอะไรได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กๆหรือว่าเป็นเหล็กเส้นเหล็กอะไรเนี่ยครับ มัน มันที่อยู่ในปูนในอะไรนะครับมันเอามาตีไม่ได้นะครับก็เอามาหลอมรวมกัน นะครับบูชามาไม่ใช่เอา มาเฉยๆครับบูชาทางวัดมานะฮะ แลกกับค่าแรงนะครับหักลบกันนะครับผมก็เอามา ทำมา หลอมมาเป็นแท่งๆแล้วก็มาตีแต่ว่าอันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับนะ ชุดสุดท้ายนะครับ อันนี้ทำเป็นแบบว่าพระขรรค์สลีกัญชัยนะครับนะ ก็ ด้ามเนี่ยก็จะถักหวายเต็มนะครับนะถักหวายเต็มครับ ฝักก็ถักหวายนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งครับเป็นไม้สาทรนะครับ เหมือนดาบเลยครับทำเหมือนดาบสลีกัญชัยนั่นแหละพระขรรค์สลีกัญชัยนะครับ ผมเอาปนกันยังไงครับนะดาบสลีกัญชัยกับพระขรรค์ชัยศรีนะครับนะเอามาปนกันก็ออกมาเป็นเนี่ยครับ เป็นพระขรรค์สลีกัญชัยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยรุ่นแรกๆผมทำเป็นยาวถึง23นิ้วเลยนะครับยาวเป็นนี่เลยครับ แต่ว่า มันก็แล้วแต่ว่าวัตถุดิบครับทำมาหลายเวอร์ชันละ ตั้งแต่23นิ้ว20นิ้ว19นิ้ว16นิ้วนะครับ จนตอนนี้ก็เหลือชุดสุดท้ายนะครับ10นิ้วนะยาวที่สุดนะฮะแล้วก็สั้นที่สุดก็8นิ้วนะครับก็กำลังเหมาะมือนะครับนะครับผม กำลังเหมาะมือนะที่8นิ้วนะครับ พวกพระขรรค์เนี่ยมันใช้เสริมบารมีนะครับใช้ทางพิธีกรรมนะครับใช้เป็นวัตถุมงคลมากกว่านะครับไม่ใช่ว่า เอาพระขรรค์ไปฟันไม้ฟันอะไรนะครับไม่ใช่นะครับนะพระขรรค์นี่ก็คือว่าเป็นเครื่อง ไอ้เนี่ยครับเครื่องเสริมบารมีนะครับนะบอกว่าเราเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยกษัตริย์เท่านั้นนะครับที่ได้ครอบครองพระขรรค์นะครับหรือว่า พวกเจ้าเก้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเท่านั้นนะครับนะแต่ว่านี่เราก็ทำเลียนแบบมานะครับก็แต่ว่าเราทำเป็นทางล้านนานะครับนะเป็นพระขรรค์สลีกัญชัยนะครับนะ อันนี้ก็ ลงยันพระคาถาด้วยนะครับนะ ลงยันพระคาถาด้วยนะครับคาถาสลีกัญชัยเลยล่ะนะครับผม คาถาสลีกัญชัยด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็น หัวใจพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นะครับหรือว่านวหลคุณนะครับนะ ชัยมงคลคาถาอะไรเนี่ยนะครับนะ อันนี้เอาไปนะครับคาถาเนี่ย ตั้งแต่โบราณมาละคาถาพวกนี้นะครับนะ เรา เราเอาถ้าเรามีอาจารย์นะครับที่นับถือหรือว่า พระคุณท่านที่ว่า เก่งๆหน่อยนะครับนะที่ว่าเขามีฌานสมาบัติดีๆนะครับก็ให้เขาปลุกเสกอีกทีก็จะเป็น สุดยอดแห่งศาสตราเลยนะครับนะอันนี้ก็ มีอานุภาพในตัวอยู่แล้วครับพระคาถาพวกนี้นะครับตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเอามาเติมแต่ง ใส่เองนะครับนะคาถานี่เป็นคาถาโบราณแล้วครับ ยิ่งคาถาสลีกัญชัยเนี่ยถ้าตอกเขียนใส่ดาบนี่ก็โอ้โหสุดยอดแห่ง พระคาถาเลยครับเรียกว่าเป็นไอ้เนี่ยนะครับ เป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคาถาสุดยอดของทางล้านนาเลยนะครับนะครับผมก็จะขายนะครับก็ไม่แพงนะครับรุ่นนี้ชุดสุดท้ายนะครับ ผมก็จะขายนะครับ อย่าง10 นิ้วเนี่ยผมก็จะขาย 2,000 อ่ะ 2,000 2,000 2,200 รวมส่งนะครับพร้อมกับยันนะครับอันนี้ยังไม่ได้เขียน ลงยันนะครับ บางเล่มก็เขียนละนะฮะ ลงยันพระคาถานะครับนะ 2,200 นะครับนะ 2,200 ลงยันพร้อมส่งนะครับนะ ก็10 นิ้วนี่มีไม่กี่เล่มนะครับนะมีไม่กี่เล่มนะครับ มีรู้สึกว่าจะมีแค่2 เล่มนะมั่งนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
3 เล่มนะครับนะ3 เล่มอันนี้ลงคาถาละอันนี้นะ ลงคาถาเรียบร้อยหมดแล้วครับอันนี้ ก็มีสวยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะไม่ทำอีกแล้วนะครับนะเพราะว่าวัตถุดิบนี่มันไม่มีละนะก็จะกลายเป็นตำนานละครับนี่ครับ ก็ไม่เป็นไรถ้าว่าไม่มีใครเอาผมก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับมันไม่มีอีกแล้วนะ ไอการก่อสร้างการรับเหมาผมก็เลิกไปนานละนะครับนะก็อันนี้ก็ จะเอามาแบ่งให้ FC ให้เอาไปบูชากันนะครับนะ เหลือจากนั้นก็จะเอาเก็บไว้ให้ลูกหลาน
ไม้ก็สวยนะดูไม้นี่ไม่ได้ทำสีนะคะ
ครับผม ไว้ให้ลูกหลานครับเพราะว่ามันไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็อย่าง8 นิ้วเนี่ยก็จะขาย เอา 1,800 พอละเนาะ ได้ไหม 1,800 ได้ไหม หรือว่าต้นทุนไม่ได้
<chuckles>
เอา 2,000 กันแล้วกันแล้วขอ 2,000 นะแล้วพร้อมไอ้พระคาถากับพร้อมส่งนะ เฉพาะไอ้คาถาสลีกัญชัยหรือว่าคาถาที่เขียนลงไปในดาบลงไปในมีดนะครับค่าขันครูนี่ก็300ละนะครับนะค่าขันครูค่าขันตั้งนะครับ
อันนี้ส่ง EMS ให้ด้วยนะคะ
ส่ง EMS อันนี้ 2,000 กับ 2,200 กันแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับนะต่างกันขนาดนี้ครับนะ เนี่ยครับมันไม่มีอีกแล้วนะ แรกผมจะขาย 3,000 ยังได้เลยนะอันนี้นะ แต่ว่า เอาแบ่งให้ FC นะครับให้แบบว่าจบปิดเป็นตำนานไปเลยนะตะปูสังฆวานรนี่พอละไม่มีวัตถุดิบละนอกจากว่าใครจะส่งมาให้ทำแค่นั้นแหละนะ ไอ้ที่ว่ามีอยู่นี่หมดไปละ อันนี้ส่วนอันนี้นะครับ คือวันนี้ รู้สึกว่าไปรษณีย์เขาจะหยุดชดเชยหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ห่อไว้แล้วครับเนี่ยห่อไว้เตรียมส่งแล้วนะครับนะ พี่ๆหรือ FC ช่างแกะที่ซื้อมานะครับซื้อของมานะครับ ก็ ใจเย็นๆหน่อยนะครับห่อเรียบร้อยแล้วครับนะ รอไปรษณีย์มันเปิดนะครับรอไปรษณีย์มันเปิดแล้วก็ ผมก็จะส่งไปนะครับทีนี้ถามว่าทำไมไม่ส่งเอกชนนะครับ คือว่าส่งมันก็ส่งได้แต่มันเรื่องมากนะครับนะ เอกชนเนี่ยถามจุกจิกจู้จี้ อะไรเป็นอะไรเอาผมก็บอกว่าเป็น มีดเป็นพระก็หาว่าเป็นอาวุธนะ อะไร มีดผมบอกว่าเป็นเครื่องมือการเกษตรก็หาว่าเป็นอาวุธไม่รับผมก็ไม่รับผมก็ไม่ส่งนะฮะผมก็ส่งทางไปรษณีย์เขามีเท่าไหร่เขาเอาหมดนะครับเนี่ยครับไปรษณีย์นะครับเนี่ยครับเนี่ยเขามาให้รางวัลผมเลยนะครับเนี่ยรางวัลไปรษณีย์ส่วนกลางเนี่ยนะครับเนี่ย เขาบอกว่าผมเนี่ย เป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดนะครับส่งของ คิดเป็นน้ำหนักและมากที่สุดในอำเภอเกาะคานะครับนะเขามาจากส่วนกลางเลยนะครับเนี่ยเขามามอบไอ้เนี่ยครับมามอบไอ้เนี่ยกรอบเนี่ยกรอบทองเนี่ยนะ
สแตมป์ด้วยครับเนี่ยสแตมป์
เป็นสแตมป์เนี่ยนะครับมาถ่ายรูปผมเลยครับ มาหลายครั้งนะครับมาแต่ละครั้งเขาก็เอา ของขวัญนะครับของรางวัลมาให้นะครับนะลูกค้ารายใหญ่นะครับนะ เดือนหนึ่งก็หลายตังค์นะครับนะได้จากผมไปนะครับก็เขาก็ขอขอบคุณนะครับทาง ไปรษณีย์นะครับนะแต่ว่าทางเอกชนนี่เขาไม่รับผมก็ ไม่รับผมก็ไม่ง้อนะครับ <laughs> <laughs> ก็ไม่รับ ก็ตามใจใช่ไหม อย่างมีดเนี่ยมีดการเกษตรมีดหาว่าเป็นอาวุธแหมอะไรว่าหาว่า เดี๋ยวถ้าโดนสุ่มสแกนแล้วจะโดนปรับ 5,000 บาท 5,000 บาท อะไร ก็รอหน่อยนะครับนะทางไปรษณีย์นะครับผมส่ง EMS ทั้งหมดนะครับนะมีใบมีบินมีไอเขาเรียกว่าสลิปอะไรทั้งหมดนะครับ ก็ ซื้อมาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ได้ของครับช่างแกะนะครับดูโปรไฟล์ผม ก็แล้วกันก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ 0899547220 อันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ฮะ ส่วนเบอร์ไลน์ก็ 0863780810 ครับ วันนี้เอาพระขรรค์ สหรีกัญชัยนะมาแบ่งนะครับนะ ก็จะมีอีกหลายรุ่นนะครับนะมีดผมกำลังผลิตออกมานะครับผลิตออกมามันไม่ทันนะครับนะมันไม่ทันอย่างอันเนี้ยอย่างเนี้ย กำลังทำนะครับเป็นไอ้มีดด้ามเขาควายนะครับอันนี้นะเนี่ยอันนี้ปอกมันนะครับนะแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับอันนี้มีกี่เล่มนะมีอยู่แค่ 3-4 เล่มนะ เดี๋ยวออกมาขัดสีฉวีวรรณแล้วก็โอ้โหเท่งวับเลยนะครับนะ ก็เตรียมอันนี้ได้นะครับเตรียมตัวเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับนะอันนี้เป็นมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บนะครับ
อันนี้ด้ามเขาควายใช่ไหมครับ
ด้ามเขาควายครับเนี่ยกำลังทำยังไม่ได้ขัดนะครับอันนี้เป็น เหล็กสปริงนะครับนะเหล็กสปริงของรถแบ็คโฮนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยเหล็กสปริงนะครับนะ เหล็กสปริงเนี่ยติดไว้เลยนะ S S คือสปริงนะครับ ก็ เป็น เหล็กที่ เป็นสปริงตัวใหญ่ที่ว่าล้อตีนแท็กของแบ็คโฮนะมันหักนะครับ มันหักก็เลยเอามาตีมีดตีดาบกันนะครับนะ ก็มีไม่มากนะครับมีไม่มากส่วนมากมีอยู่4เล่มอันนี้มันเป็นปลายของที่ส่วนที่เหลือของที่ผมเอาไปทำดาบนะครับดาบไออันนี้มีอยู่ก็4เล่มเหมือนกันนะฮะ ไอเหล็กสปริงดาบนะครับเป็นดาบรู้สึก21นิ้วนะ21นิ้ว มีอยู่4เล่มเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จมาแล้วผมจะเอามาอวดนะครับอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นไม้สักนะครับไม้สักนะฮะอันนี้สีธรรมชาติมันยังไม่ได้ อันนี้ ยังไม่ได้ลงคล้ายๆลงสีแบบลงรักนะครับนะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับนะดูลายมันนะ ไม้สักของแท้นะครับ นี่ไม้สักไม่ใช่ว่าไม้สักหนุ่มนะครับพี่ไม่ใช่นะไม้สักติดปีนะฮะ ไม้สักต้นหนึ่งก็เป็นร้อยๆปีครับนะเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ก็อำลาก่อนนะครับนะสวัสดีครับ